สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนหน่วยที่สองเรื่องประโยคนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นป สอง ค่ะ นักเรียนช่วยกันบอกนะคะว่าแต่ละประโยคเป็นประโยคชนิดใดค่ะ ฉันกินก๋วยเตี๋ยวเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ใครร้องเพลงเป็นประโยคคำถามค่ะ ปลาว่ายน้ำเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ น้องไม่ชอบดื่มนมเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เธอชอบดอกไม้ชนิดใดเป็นประโยคคำถามค่ะ ส้มตกลงจากต้นเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ ประโยคและการแต่งประโยค ประโยคคือการนำคำชนิดต่างๆมาเรียนต่อกันให้ได้ใจความโดยมีส่วนประกอบคือภาคประธานก็คือประธานและภาคแสดงคือกริยาและกรรม ประธานก็คือผู้กระทำบางอย่างบางสิ่งบางอย่างกริยาคือการกระทำค่ะ กรรมก็คือผู้ที่ถูกกระทำบางสิ่งบางอย่าง เรามาเรียนตามตารางแยกเป็นประโยคภาคประธานภาคแสดงคือกริยาและกรรม แม่วิ่งแม่เป็นประธานวิ่งเป็นคำกริยา น้องเต้นรำน้องเป็นประธานเต้นรำเป็นคำกริยา สุนัขเล่นฟุตบอลสุนัขเป็นประธานเล่นเป็นคำกริยาฟุตบอลเป็นกรรมค่ะ พ่อสับเนื้อไก่พ่อเป็นประธานสับเป็นคำกริยาเนื้อไก่เป็นกรรมค่ะ ยายทำขนมเค้กยายเป็นคำเป็นประธานทำเป็นคำกริยาขนมเค้กเป็นกรรมค่ะ แม่ซื้อแตงโมแม่เป็นประธานซื้อเป็นคำกริยาแตงโมเป็นกรรมค่ะ อันนี้ประโยคจะต้องมีประธานกริยาเสมอถ้ามีส่วนประกอบอื่นแต่ขาดประธานหรือกริยาไปจะไม่ใช่ประโยคแต่เรียกว่ากลุ่มคำเช่น ผีเสื้อตัวเล็ก เที่ยวน้ำตก กุหลาบสีชมพู พูดจาไพเราะ วิ่งเร็วค่ะ ประโยคมีสามชนิดค่ะหนึ่ง ประโยคบอกเล่าสองประโยคคำถามสามประโยคปฏิเสธค่ะ ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าเป็นประโยคที่ใช้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆเช่นแม่ไปตลาด น้องอ่านหนังสือ ประโยคบอกเล่า หนอนกินแอปเปิ้ล ที่ดูโทรทัศน์ มาทำแบบทดสอบโดยเลือกคำที่กำหนดให้หนึ่งกำหนดหนึ่งคำแล้วนำไปแต่งเป็นประโยคบอกเล่า กระต่าย บ้านคำว่าไข่ เดิน แก้ว ร้องไห้ หนู ไก่ ดีใจ ให้นักเรียนนำคำเหล่านี้ไปแต่งเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ แล้วใส่สมุดมาส่งคุณครูนะคะ
ลาก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
เรียบร้อย